ไปต่อยกัน
พี่
ไปเปล่า
ไปไหน
ไปต่อยเปล่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนูซื้อหน้ากากก่อนนะ
จะไปจะไปอันล็อกหรือจะไป
ไปไปไปไหนก็ได้นะ
ทำไมซื้อหน้ากากนานจัง
พี่พี่ยังเลือกไม่ได้เลย พี่ไปไหนพี่เปิดหูมาแล้วกันโอเคป่ะเดี๋ยวหนูเปิดหูไป
ได้เลยโอเค
โอเค
ต้องมาทิ้งกันนะครับ
อุ๊ย
ผมแค่แวะมาดูดูคนหมดตัว
เฮียเห็นผมโพสต์ทวิตยัง
อันนี้ซ่อมใช่ไหมครับเฮีย
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วครับสวัสดีครับน้องชาย ไม่มีอะไรจะพูด สินะ
ไม่ที่โบกมือเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้ว
อ๋อ
นี่ไงมายืมเอาเพย์เช็คไปทำทุนก่อน
ใช้เลยเปล่า
ใช่ไหมคะบอส
พูดไปเลยเดี๋ยวจะไปต่อยแล้ว
เออ
โอเคงั้นเขาไปงานร้านนะ
นะครับ
เออ เจ๊เราหนึ่งในมันกินข้าวอยู่รอไอ้ ดิสต่อมา
ไปต่อยหมายถึงไปไปอีกที่เหรอ
ใช่
ให้เขาเก็บรถเลยหรือเปล่า ไปเจอกระดาษเขียวไหม
ได้ แต่รอก่อนนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
หรือไม่งั้นก็จอดไว้ข้างในก็ได้คู่หู
ได้ครับ
สองห้าสี่ครับ
เฮียดูดิดูดิคนเสียไพ่อะเฮีย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะให้หมื่นหนึ่งเอามาดีเขายังอยากเล่นอยู่เลย
คู่หูอยากมีเงินเปล่า
ไม่ยอมให้ตังค์
ทำไมครับผม
ถ้าคู่หูให้เขามาแสนหนึ่งเขาปั้นไปสามแสนว่าไง
นี่ไงนี่ไง
เขาติดลบหนึ่งจุดห้าคู่เหรอ เมื่อแต่ป้าให้ได้จริงวะ ให้ได้นะ
เอาขอแสนหนึ่ง
พี่โทนี่แป๊บนึงนะจะหมดละ จะหมดละ
มันจะเพิ่มแรงกดดันไงคุณเดี๋ยวไม่ไม่โทนี่บอกใช้ไปเลย
สองอัน
ไปแล้ว
ไม่อยากอยาก
พี่ต่อยแล้ว
อยากให้พี่ใช้บ้างไงอยากให้พี่ใช้บ้างพี่จะต่อยที่ไหน
เดี๋ยวไป
เอางี้ถ้าพี่จะต่อยใครสักคนอ่ะขอให้มันเป็นคนผมเป็นผมไม่ไหว
เอาเฮียมึงไม่พูดแต่แรกไว้สัตว์
รักไป อันนี้ไม่ได้ต่อยอันนี้แทง
เฮียกระเป๋าสี่สิบห้าครับ
แม่งซ่อมกันเป็นเลขอะไรนะ
สี่สิบห้าครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยครับ
เฮียเล่นไพ่กันบอก
เอาดิเท่าไหร่อ่ะ
มีในตัวอยู่
เท่าไหร่
สองพันอะ
โอเค
มีในตัวประมาณสอง
ใครขอ
เฮียขอมาก็ได้แล้วแต่เฮียขอเลย
กี่ใบคุยตรงนี้เลย
ใบเดียวเลย
โอเคเปิดปุ๊บกดเลย
ใบเดียวนะโอเค
โอเคมับ
มากูเสีย
ครับ
โอ้โหเขาเขาขย่งมาแดก
นี่เดี๋ยวว่าจะไปต่อย
เขาขย่งมาแดก
เออมาหาก่อนมาหาคนหมดตัวก่อน
ก็คือกลับมาก็เป็นซอมารีละ
ซ้อ
ใช่
รวยคือแบบรวยๆเลยเหรอ
คือรวยแบบรวยๆเดินออกมาเลย
อ๋อเป็นซ้อมะลิ หรือเป็นแบบว่าให้น้องๆเรียกซ้อไหม
ให้ได้ก่อนนะ
ว้าว
ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะ
แดกซะ
หมดแล้วของของจะหมดตู้ละเมื่อกี้ไปอีกสามหมื่น
รวมทั้งหมดเท่าไหร่ละ
โอ้โห ไม่ไม่รวมได้ไหมอะพอรวมปุ๊บดูจำนวนมันเยอะยังไงก็ไม่รู้อะ กว่าแล้วค่ะ
สี่
อีกสามหมื่นก็เป็นสามแสนหกละ
ว้าวขอให้หมดตัวไวๆไม่ใช่
ก็คือ
ถ้าสมมติถ้าหมดตัวปุ๊บเดี๋ยวผมดูแลเองโอเคไหม
มารีกำลังจะพูดเลยตัดบทอีกแล้ว
อ้าวใครจะไปรู้ เล่นแล้วก็มาเผาบ้างโอเคไหมเดี๋ยวนอนไม่หลับอีก
ไม่ก็คือก็เล่นทีละหมื่นนะ
เดี๋ยวก็นอนไม่หลับแบบว่าไม่อยากนอน
ขนาดแบบว่าไปเล่นทีละพันยังไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่อยากนอนอีก
มันไม่ง่วงแล้วต่างหากไม่ง่วง
เสียจนไม่ง่วงไง
เปล่าไม่ง่วงเพราะคนนี้
ไม่ใช่ อุ้ย
ใช่
นี่จะน่ารักไปหรือเปล่าครับ จะน่ารักไปหรือเปล่าครับแค่นี้ก็หลงจะตายแล้วนะครับ
ก็ไม่ได้น่ารักกับทุกคนนะก็น่ารักกับคนนี้คนเดียว
แต่อันนี้ไม่ได้ดุนะแต่เบาๆเข้าใจไหมเด็กก็ยืนทั้งวันทั้งคืนอีก
มันต้องยืนอยู่แล้ว วันนี้เขาเขาก็มีแรงกันอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ ถ้าช่วงที่มีแรงก็คือมาริต้องเข้ามาดูน้องตลอด แต่อันนี้ก็คือบอสอยู่ลอยยังอยู่ก็ปล่อยให้ลอยดูไงแต่ช่วงแบบ สามสี่ทุ่มเนี้ยลอยไม่อยู่มาริก็ต้องเข้ามาดูแทน
ก็พักผ่อนบ้างเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไปต่อไปต่อยเล่นกับน้องก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวทักหาครับ
โอเคค่ะ
ครับ ห้ามดื้อห้ามใช้หมดเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ถ้าไม่ไหวก็พักด้วย
โอเค
ไม่ได้เป็นหมอใช่ไหมแต่เป็นอะไร
เป็นห่วงค่ะ
โอเคค่ะเจอกันครับ
โอเคค่ะเจอกันค่ะ
ไป มึงโง่ปะเนี่ย
อะไรหรอ
มึงถ่ายรูปทำไม
อะไรอ่ะ
มึงถ่ายเพื่อ คือมึงจะเอาใช่ไหม
เอาอะไรเอาอะไร
คือมึงจะเล่นกันแบบนี้ใช่เปล่า
ไม่แบบไหน
มึงถ่ายรูปทำไม
อะไร เป็นอะไร
มึงจะถ่ายรูปทำไม
เปล่า ก็ถ่ายถ่ายโชว์นี่ไง
อุ้ย
ถ่ายโชว์ไอ้เหลือศูนย์เหลือศูนย์เนี่ยเมื่อกี้เออ เหลือศูนย์ไง ไอ้ตังบัญชีเออตังในบัญชีไม่มีอ่ะ
มึงหาเรื่อง มึงหาเรื่องมึงอยากลองของมึงอยากลองวิชาไง ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้แบบชัดเลยนะชัดจริง เหลือศูนย์อ่ะชัดจัด
มึงหาแต่เรื่อง มึงเข้าใจปะ
ที่คุยกับใครอยู่วะตอนนั้น ใช่เหรอคนนั้นเอาดิ
ไม่พูดเลย
น่ารักอยู่น่ารักอยู่คนนั้นอ่ะ
ใครเนี่ย
เอ้า สรุปใครอะสรุปคุยใครอยู่อะ อืม หัวทองใช่ไหม หรือหัวหรือหัวฟ้า
หัวฟ้าคือใครวะไอ้เหี้ย
ฮะ
หัวฟ้าคือใครวะ
แมวแมวอ่ะ รู้จักรู้จักแมว
เดฟพี่โทนี่ได้ยินป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวไป เออ มึงจะเอากูใช่ป่ะไอ้สัตว์
เอ้า